สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย พี่ FC YouTube ครับ ข้ออ่อนตัวเล็กสภาพสวย สภาพใหม่เนี่ย เคียวริสึ 241B นะครับ ขาย 4,500 รวมส่งพอ นะครับ เรื่องของเรื่องนะพี่ มันติดมาจากญี่ปุ่นเลย นี่ เชือกนี่ขาวจั๊วเลยดึงเบานะ เดี๋ยวให้พี่หนึ่งดึงสตาร์ทดูเบาๆ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ปะ ดันเปิดไปก่อน เปิดเลขหนึ่ง ลากออกเบาๆติดเลยนะเนี่ยพี่น้อง น้ำหนักเบาอ่ะ ดับเครื่อง เนี่ย
รอบเร่งถูกไหมนะ
รอบเร่งสูงไปเพราะมือเร่งมันไปกดกับพื้นอ่ะ ปล่อย คลายมือเร่งไปอีกนิดดันไปข้างหน้านั่นไง โอเคสตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่สวยพี่ตัวนี้ใหม่เลยแหละ เครื่องใช้น้อยด้วย
เรียมกิ๊บ
คลิปเลย นี่ น้ำหนักเบา แล้วก็ทำงานต่อเนื่องได้ทั้งวันนะครับตัว เคียวริสึตัวนี้นะเบนซิน2จังหวะ24 ซีซี ที่พูดว่าสวยก็เพราะว่ามันมีหลายจุดให้สังเกต เนี่ยพี่ดูน็อตพวกนี้เห็นไหม จริงๆอ่ะผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยตัวเนี้ย เปลี่ยนยางกดน้ำมันล้างคาบูให้อย่างเดียวเพราะดูภายนอกสภาพปกติอย่างอื่นแล้วประเมินแล้ว แทบไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เสียเพราะว่าหัวเทียนมันมีปัญหาแค่นั้นเองครับญี่ปุ่นก็เลยทิ้ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยประเมินว่ามันไม่จำเป็นต้องแกะนะครับตัวนี้จึงได้สภาพที่ใหม่พี่น้องเผื่อใครสนใจนะครับ สายอ่อนเหมาะกับพื้นที่สูงต่ำที่ไม่เท่ากันหมายถึงว่ามีโคกมีเนินหลุมบ่อขอบสระอะไรพวกนี้ข้ออ่อนจะใช้งานง่าย อันนี้ก็มีประกันให้4 เดือนนะครับของแถมก็จะมีครบนะครับจะเป็นใบมีดกับบางหญ้าส่วนสายสะพายต่างๆใช้เดิม หูเกี่ยวยังมีอยู่เลยนะครับ อันนี้คือหูเกี่ยวสายนี่สายลังนะแล้วมันก็จะไปเกาะกันนู่นใกล้ๆกับ มือจับนู่นมันจะมีห่วงให้เกาะอยู่นั่นนะครับ เอาไว้เกี่ยวสายลังเพื่อให้เรา ไม่ต้องยก ตัวก้านหนักนั่นเอง ตัวนี้สมบูรณ์มาก ใครชอบทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ